สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
และ Master Class ในวันนี้ก็เกี่ยวกับการแสดงครับ
หลายๆ คนคงเข้าใจการแสดงว่ามันเป็นเรื่องของการเอา inner เข้ามา สู่การออก action ต่างๆ แต่ในบาง situation นะ บางทีเราจะบิวตัวเองมันไม่ทัน วันนี้เราอยากจะสอนเรื่องของการทำ outer ก่อน เสียใจที่สุด action
แทนที่ทำอย่างเงี้ยเราก็แบบ อยู่อย่างเงี้ยเธอเป็นโรคจิตไปเนี่ยจบรายการนี้ก็คงหาหมอจิตแพทย์ได้เลย
กลัวที่สุด
Greg
พอเขาบอกกลัวที่สุดเปิดตัวแบบร้องคนแรกแล้วทุกคนหันมาปุ๊บแล้วทุกคนก็เล่นต่อเลย คือแบบโอเค
ผีอยู่ใต้โต๊ะ กลัวแคนดี้ลูก
หุยกลัวตัวเองว่ะ รู้ตัวอีกทีอยู่ใต้โต๊ะแล้วจางงมาก
โจทย์วันนี้นะครับคือการที่เราจะถ่ายภาพโดยการใช้หน้ากาก เราจะใช้ character หน้ากากนั้นสื่อออกมาด้วยการ pose ด้วยการทำท่าต่างๆ ใช้สัญชาตญาณหรือว่า instinct ของเรานั่นเอง
กลุ่มแรกนะครับหน้ากากแมวครับที่มี character บ้าขี้เล่นแต่อันตรายครับ
เกรกคือดีว่ะ ขนลุก ไม่รู้ว่าเกรกส่งความรู้สึกอะไรออกมา แต่เรารู้สึกถึงเกรกกำลังเป็นแมวตัวนี้จริง
ขนลุกจริงๆนะคือแบบเกรกมันเห็นในรูปแบบมันน่ากลัวแล้วไม่มีความโรคจิตอะ
กลุ่มที่2ครับนกฮูกครับกับความรู้สึกกวนขี้เล่นครับ
พี่อีฟแบบว่าไม่จับอุปกรณ์เลย pose เลยจ้าแบบว่าโอ้เป็น pro มาก professional มาก
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มา แต่คิดว่าแบบมันไม่ตรงแบบนกฮูกอะก็เลยแบบไม่ใช้ละกันอะไรอย่างเงี้ย
อีฟทำออกมาได้ ให้เราเห็นเลยว่า อ๋อ นี่แหละทั้งพูดทั้งเจรจามันก็ open นะมังคุดรู้สึกว่างงโจทย์แหละ สงสารมังคุดปล่อยข้ามผ่านไป
ดีมน่ารักอีกแล้วทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยคนเนี้ยคนบ้าอะไรก็ไม่รู้
ตั้งแต่น้องโพสเฮ้ยดี แต่พอท่าแอนตูดปุ๊บ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขี้เล่นกวนๆคือตัวดีมเลยครับ
และกลุ่มสุดท้ายครับกับหน้ากากหมาป่าครับกับ character ดุร้ายมีอำนาจครับ
ออกมาเปิดตัวได้ดี มีการคำราม แต่ว่าก็ไปหยุดที่ position เดิมๆเดิมๆไม่ค่อยมี creativity
หมาป่ามันต้องหอนนี่ หอนเลยจ้าอู้
หอนแล้วว่าจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าคืนนี้
หอนอีกรอบก็แปลงร่างแล้วค่ะ วันนี้จันเพนหรือเปล่าออกไปต้องระวังนะวันนี้ อยากใส่มากชุดเซีย แต่น้องโพสแบบมันดูเป็นแมวมันไม่ใช่หมาป่า
เราไม่รู้สึกถึงความเป็นหมาป่า น่าเสียดายน่าเสียดาย ดูเป็นเหมือนแบบซูเปอร์ฮีโร่มากกว่า